เอาเลยผมไปเอาต่อไป
โอเคครับ
761อ่ะ761
ใช่ต่อ
กลัว
ครับ
เรียกโชคให้พี่หน่อยดิ
พี่โนครับ พี่โน
แล้วประเด็นคือพี่โชคอยู่ไหนผมยังไม่รู้เลย
ประมาณวันที่27มีแข่งเกมนะพี่ บอกไว้ก่อน
แล้ว
อยู่นี่ไงพี่
ไม่เราทีมเดียวกันไง
พี่จอจะต่อ
มี4คนไงพี่เดี๋ยวพี่ตัวไว้ด้วยวันที่27ประมาณวันที่27พี่
แข่งที่ไหนวะ
ใช่พี่ผมสอบแบ่ง
เกมนี่แหละเกมของทวิตนี่แหละ
มึงไม่เตรียมพร้อมอ่ะจุกฮะไม่เตรียมพร้อมอ่ะ
ได้เลย
ขอเดียวเดียวเลย
กูเก็บมีดเล่นไม้แล้วนะ มีดแม่งเยอะชิบหาย
ผมว่าผมจะเล่นไม้ว่ะแต่ว่าเดี๋ยวเล่น2อย่างพี่ผมเล่น2อย่างเลยไอ้เซิร์กไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
ไอ้เซิร์กบ้างอ่ะไอ้สมเห็นไอ้เซิร์ก
ไม่เห็นไม่เจอ
ไม่เจออย่างพี่ผมแต่เตียงดูด
เฮ้ยมันจะการนิสัยอย่างนี้ไม่ได้นะ
ด่าเหี้ยจะไปทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ return to track แล้วเหรอพี่
เออไอ้เหี้ย
แล้วปกติพี่อ่ะขายเหรอจะขายเหรอ
เออกูหานายกไม่มาติดต่อไม่ได้ไอ้เหี้ย
น้ำมันเสร็จแล้วขึ้นรถเสร็จแล้ว ดู เสร็จแล้วขึ้นรถเสร็จแล้วขึ้นรถ
เหี้ยได้ไอ้เซิร์ฟ ได้
เอาพี่มีที่ชุบเอาที่ชุบมาแบ่งอันนึง
ได้ปิด2โทรเครื่องเลยเซิร์ฟ
ใครมีที่ชุบ2อันบ้างครับขออันนึงได้ไหม
ผมมีพี่ผมมี
841ครับ80
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
story เดือดไหมครับลุง
อะไรนะครับ
story เหนื่อยไหมครับ
ไม่ค่อยนะครับ
สู้ๆครับ
ครับ
ได้ อะไร story เหนื่อยไหมครับอะไร
อะไรอะพี่เบลอะไรอะพี่
ใครจีบลุงอ่ะ
snowbell มึงแรดจังอ่ะ
ก็เดินมาต่อยผมเลยงั้นอ่ะ
ได้เหรอพี่
หยอกหยอก
ตอนแรกกูจะชวนมันเข้า JK เยอะไอ้เหี้ยแต่มันเข้าไปเข้าสกอตกูเลยไม่สน
ไปสกอตแล้วไปสกอตแล้วไม่เอาแล้ว
อันนี้จริงอันนี้จริง
เอาแล้วไม่เอาแล้ว
กบฏไอเบลอ่ะกบฏ
กบฏเป็นงั้นพี่
ใช่กบฏรอต่อ102มึงอ่ะถูก
เอ้า
พี่
ตอนแรกกูกำลังหานักดนตรีอยู่ไง แต่ตอนนี้กู ไม่เป็นไร มีไอ้จุงกับ ไอ้
แจ็คกี้แจ็คกี้
แจ็คกี้ไง
กับแจ็คด้วย เนี่ยตอนแรกก็เล็งไว้อยู่แต่ไปอยู่สกอตแล้วก็ไม่เอาแล้วเนี่ย
โอ้ลุงก็มาหลอกให้ผมรักอีกแล้ว
เอาพูดจริง
จริงพี่พูดจริง
ความหวัง
เรื่องจริงอ่ะ
เขาดู
จริงอ่ะตอนแรกจะไปพี่ snowbell JK แล้วแต่กลายเป็น
อุตส่าห์ส่งชื่อไปแบบเสนอชื่อไปแล้วแต่สุดท้ายไปอยู่นู่นละแต่
เ
เข้าอ่ะ
ลักกี้อะไรเงี้ย
ใจหัวใจสีเขียวไง
ลุงก็มาหลอกให้ผมรักอีกแล้วลุงอ่ะ
เอ้ามึงลองถามทุกคนเด็กกูเคยพูดกับคำที่ไหนล่ะ
ไม่เคย
จริงเรื่องจริงพี่เรื่องจริง จริงพี่เบลพี่จริง แต่จริงพี่ไปอยู่ SC เฉยอ่ะ
มันเดินรักไอ้ชักนมก็ได้ใครจะไปรู้ มันไม่ได้รักไอ้โรเบโต้แล้วเนี่ยมันรักไอ้ชักนมแทนแล้ว
ไอ้มึงรู้ไหมเนี่ยว่าเดี๋ยวโรเบโต้ก็มาอยู่กับกูแล้วเนี่ย
มันรักไอ้ชักนักนมไงไอ้เหี้ย ไม่ได้สำคัญไงตรงเนี้ยไม่ได้สำคัญไง ชักนมสำคัญกว่าอยู่แล้ว
สำคัญ
ไอ้โรโต้ว่าไงบ้างวะแจ็ค
อะไรนะครับ
โรโต้ว่าไงบ้างอ่ะ
บอกว่าเดี๋ยวมาหาอยู่ครับ เร็วนี้
ได้เดี๋ยวก็ขึ้นวิธีแจกงานให้มึงกับโรเบโต้เลยนะ
ได้ครับ
ได้ เห็นไหม JK กับฟิเดอร์เฟลอ่ะมองดองกันขนาดไหน
มันลืมแล้วไงมันใช้นามสกุลไปเถอะแต่ว่ามันลืมผมไงเอาจริงอ่ะมัน
ผมไม่เคยลืมพี่เลย
มันน่าจะไป
สกอตอะไรเงี้ย
ในสมองน่าจะมีแต่แบบ snowbell ลักกี้อะไรเงี้ย
เออก็ว่าใส่ชุดขาวไหมวันนั้น
เออ
สโนเบลสตาร์บอยหรือเปล่า
เอาผมเป็นงั้นไปอีก
เฮ้ย
ไปดีกว่าไปเราไม่อยากอยู่นี่ดิ
ก็อยากโดนนะลักกี้อ่ะรีบๆสร้างมาแล้วกัน
ของเราแน่เลย
อะไรวะเนี่ยส่งอะไรมากู
เยอะก็เฮีย
เยอะเยอะนี่เยอะอยู่เยอะอยู่
มันก็ทายตามมันไปหรอกไอ้เหี้ยอยู่มันมากอะ
อะไรวะ
สโนเบลไงมันก็ตายตามมันไป
ขอไม่ผ่านเลยผมยากมากเลยตอนนี้ในประเทศผมคือถ้าไม่ได้รับคนแล้วนะ แต่มันจะมีอีกสอบอีกรอบนึงป่ะผมจำไม่ได้ว่าตอนไหนอ่ะประมาณต้นเดือนนี้แหละไอ้ปลายประมาณสิ้นเดือนนี้แหละฮะ น้อยน้อยแจ็ค
ใครอ่ะหรือใคร
เอาได้เอาได้น้อยน้อยน้อย
แปดลงเลย ลงลงลงเร็ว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 
น้อยไกเฮียแล้วโคตรเยอะ
แต่ก่อน
โห
เยอะจัดไอ้สัตว์
เยอะเกินเยอะเกิน
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมา
ไอ้
ชี้ได้ชี้ได้ระวัง
สวย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนใครตายชุบเพื่อนใครตายชุบเพื่อน
เด้งหน่อยเด้งหน่อยใครตายเด้งหน่อย
ไม่ตายไม่
ตายเด้งตายเด้งทำไมตายตายเด้ง เล่นไม้ไปไม้เล่นได้ไม้เล่นได้
เพื่อนเขาตะลุมบอลอยู่ถนนกันเยอะเขาตะลุมบอลอยู่ถนนกันเยอะไปช่วยเพื่อน
ถนนเฮ้ย
ลงมาถนนเดี๋ยวนี้ลงมาถนนเดี๋ยวนี้
อย่าลุมนะอย่าลุม
คมหน่อยคมหน่อยคมหน่อย
ตายปะเนี่ยพี่บอย
โดนมาดิ
ระวังระวัง มาดีระวังเฮีย ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนไอ้แจ็คชุบไอ้แจ็คชุบไอ้แจ็คชุบไอ้แจ็คด่วนเร็ว ตายหนึ่ง ชุบไอ้แจ็คเร็ว
พี่บอยนะ
ผมชุบผมชุบผมชุบ
ตายอีก
ตาย
ตอนเพื่อนหน่อยตอนเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนหน่อย
หาไปเจอ
ใครมีที่ชุบ
เด้งเด้ง
ชุบหน่อยเร็ว
ใครมีที่ชุบชุบเพื่อนหน่อย
cover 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 ผมหน่อยพี่ผมหน่อย
ข้างแท็กข้างแท็กชุบคนนึงข้างแท็กชุบคนนึงอ่ะเอาหน่อยดิ มีคนชุบข้างแท็กอ่ะเห็นปะ
เปลี่ยนชื่อตัวตัดไม้หน่อยพี่เปลี่ยนชื่อตัวตัดไม้หน่อย
ชุบไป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 
ตัดไม้หน่อย
กูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบชุบไปกว่าครบหน่อยครบหน่อย
พี่โทษ
ครบดิ
พี่มาดีได้พี่
สวย เล่นไปมาดิ แทงไปแทงไป
ตาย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 
นี่คนละเชิงไอ้เหี้ย
จะบูได้ ทิ้งระวัง
ชุบอยู่ผมชุบอยู่
ก่อนห่อก่อนห่อไปก่อน
ได้ห่อไปแล้วแต่ศพหายไปไหนไม่รู้
คนทีละคนทีละคน
ครบเด้หน่อยค่ะครบเด้หน่อยเขาตื่นเขาตื่น
ชุบได้ชุบชุบได้ไอ้ชุบไม่ใช่ห่อเพื่อนห่อได้ห่อก่อน
ไม่ดีลุกขึ้นมาเล่นนะพี่
ใครมีAED แล้วช่วยไม่ได้
ผมโดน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 โดนไม้ผมโดนไม้ ตัดไม้หน่อย
กลัวระวังระวัง กลัวหลัง
ตรงนี้ไปเลย
ระวังสวย
ใครเนี่ยหอใครเนี่ย
ห่อมาเอาห่อเพิ่มที่พี่อาร์มทุกคน มาเอาห่อเพิ่มที่ตู้ เอาห่อเพิ่มที่ตู้ได้ครับ ไอ้
มันออกเข้าบ้านแล้วไอ้เหี้ย
พี่เขาจะมาช่วยเพื่อน พี่เขายังไม่ตายหมดนะเขามาช่วยเพื่อน
กลัวระวังกลัวระวังถอยไปเล่นข้างหลังกลัวถอยไปเล่นข้างหลัง
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่บอส
ไปช่วยดิ
บอสโคผมบอสโคผมพอ
พี่ช่วยพี่ช่วยพี่คุก
ครบอยู่ครบอยู่
ไอ้ส่งมาจบ
ครบอยู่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 
มีใครอีกเพื่อนเรามีใครอีกช่วยดูดิ ตลอดมันเอา JK เข้าบ้านอ่ะ มันออกแล้วตลอด
ใคร JK เด้งหน่อย JK เด้งหน่อย JK เด้งหน่อยชุบ ใครดูดบ้องไอ้เหี้ยใครเนี่ย
ผมครับ
มึงจะดูดทำเหี้ยอะไร
ไม่ได้ดูดมันบั๊กติดมือเฉย
เร็ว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 รีบเอารถรีบเอารถไปขวางรีบเอารถไปขวางไปหลังบ้านหน้าบ้านรีบเอารถไปขวาง
ชนกันใจเย็นเดี๋ยวขวางหน้าประตู เจ๊ขับออกเลย
ออกไปออกไป
ใครมี
จะมาจอดหน้าบ้านทำไม
ใครมีชุบเพื่อนหน้าบ้านหน่อยครับคน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบิกให้หมด
ลงไปแล้ว
รถสีแดงทำไมไม่ไปอ่ะ
อุ้มขับไปเลยอุ้มขับไปเลยอุ้มขับไปเลยเร็ว
จบ
ในบ้านมีคนนึงในบ้านมีคนนึง
เขาอยู่หลังบ้าน
หลังบ้านมี หลังบ้านมีอา34นะ
หลังบ้านเข้าได้ตำรวจหลังบ้านเข้าได้หลังบ้านเข้าได้หลังบ้านเข้าได้เร็ว
ไปล็อกหลังบ้านหน่อยครับ
รถมาปั๊มหน่อยเฮ้ยเบิกรถ
โอเคโอเค
มีใครอยู่ประตูเลย
เอาศพไปดิศพไปดิ
ลงรถหน่อยลงรถหน่อยมาลงรถหน่อย
ไหนอ่ะไม่ได้ไม่เห็นอ่ะ
มาช่วยลงรถหน่อยมาช่วยลงรถหน่อยเดี๋ยวลง
เร็วเร็วเอาศพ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 
มาช่วยลงรถหน่อย
เอาศพเอาศพเอาศพ
ตีเลยตีตีตี
เอาไปเลยก็ได้เอ้ยระวังระวังริมอย่าเพิ่งไปที่เบิกแล้วนะ เอาพี่แม่ออกอีกทางเลย
อย่าเพิ่งถอยรถ
เอาศพมาโอเคมีอีกปะลุงมีอีกปะอุ้ย
ไปหาไปหามาไปหามาไปหา
หายหมดเลยเฮียทั้งเกาะทั้งอะไรหายหมดเลย
ศพศพศพเดี๋ยวผมดึงให้เดี๋ยวผมช่วยดึงศพผมช่วยดึงศพผมช่วยดึงศพ
อย่าแย่งกันเล่น
ไม่มีศพแล้วครับไม่มีศพแล้วไม่มีศพแล้ว
มีในบ้านตัวหนึ่งมีในบ้านตัวหนึ่ง
ไม่มีแล้วครับคุณตำรวจไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ในบ้านตัวในบ้านตัว
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
มีมันโกหกมันกระล่อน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 มันโกหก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 มันกระล่อนมันกระล่อนมันกระล่อนปิ้นป้อนมันกระล่อนปิ้นป้อนมันมีอยู่ในบ้านอยู่ข้างบนบ้านอยู่ข้างบนบ้านมันกระล่อนมันกระล่อน มันกระล่อนไอ้พวกนี้มันกระล่อนไอ้พวกนี้มันกระล่อนไอ้พวกนี้มันกระล่อนมันกระล่อนมากมันกระล่อนมากมันกระล่อนจริงมันกระล่อนจริงมันกระล่อนจริง
งั้นเราหมออย่างเดียว
ไม่มีจบแล้ว
ในบ้านมีอีกมันกระล่อนไอ้พวกนี้มันโกหกมันโกหก
ชั้นสามชั้นสามชั้นสาม
ชั้นสามชั้นสามมันกระล่อนมันกระล่อนปิ้นป้อนมันกระล่อนปิ้นป้อน
ไม่มีจบแล้ว
ชั้นสามครับชั้นสามวิ่งอยู่ไหนบ้าน
ใครเข้าบ้านมาได้ครับ
มีอีกตัวหนึ่งวิ่งผ่านตำรวจแล้วผมยิงให้ผมยิงให้ทุบทุบ
ตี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 
คุณตำรวจ
ตำรวจไม่มีแล้วขึ้นมาดูได้
ไม่มีตำรวจ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วเข้ามาดูได้เข้ามาดูได้
ไม่มีแล้วเลยตำรวจ
อยู่ดาดฟ้าดาดฟ้า
ดาดฟ้าดาดฟ้าชั้นสามมันกดเคสอยู่เนี่ย
ขึ้นมาดูได้ครับตำรวจครับ
เดี๋ยวเปิดประตูให้ครับ ไม่มีแล้วครับหยุดทุบครับหยุดทุบผมได้แล้ว
เกี่ยวด้วยแต่มีศพตำรวจข้างในด้วยอ่ะคนตำรวจเอาศพออกไป
มาเดี๋ยวผม เปิดให้เข้ามาเอาศพตำรวจเอาไหม
ตำรวจมาเช็คได้ครับเข้ามาเช็คได้ครับ
มาเอาศพคืนไป
ช่วยหน่อยไม่มีอาวุธช่วยหน่อย
ประตูแล้วครับ
วางระเบิดไปยังอ่ะวางระเบิดไปยังอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวผมเข้าจะเช็คในบ้านแล้ว
นี่เอาศพคืนไปได้เอาไปเลยครับ
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
ผมโดนทำร้ายผมโดนทำร้ายผมโดนทำร้าย
คุณตำรวจคุณตำรวจผม คุณตำรวจไม่มีศพแล้วไม่มีศพแล้ว
มีอยู่ชั้นสาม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 
ขึ้นไปดูก่อนครับ
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับ
ไม่ช่วยตีครับไม่ช่วยตีจะมาเพื่อนเฉยครับไม่ช่วยตีครับ
ตอนนี้เมืองบนเขาโคเคน2เคสนะครับ
สองเคส
มันวิ่งต่อยอยู่ตำรวจดูดิมันวิ่งต่อยอยู่ทุบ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 มันดัดนิสัยมันดัดนิสัยมันดัดนิสัยทุบทุบ
คุณตำรวจทุบผมหน่อยผมไม่ต่อยตำรวจอ้อย
ไม่มี
ข้างบ้านมาข้างบ้านมา
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เข้าบ้านมาเลยเข้าบ้าน
บ้านเหลืออีกนะครับตลอด
วนไปแล้ววนไปเขาโอเคละ
คุณตำรวจทุบทำไมอ่ะมันไม่มีศพแล้วยอมแล้วครับฮัลโหล
มีกระพกเผาสิครับ
ก็บอกแล้วให้เข้าไปนี่ตำรวจเข้าบ้านไปแล้วนะเมื่อกี้นะ
เฮ้ยไอ้หนุ่มรถมึงบัก
ครับตำรวจด้านบนสื่อสารในบ้านสื่อสารด้วยครับ
ไอ้พระเอกหนังโป๊รถมึงบักรถมึงบัก ไม่ใช่บักมันอยู่ข้างบนแต่เมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ยบักจริงไม่เห็นรถ
เอาให้เดน ใคร เปิดตู้ได้เดนขอกล่องซ่อมบ้านหน่อย
มาเลยครับใช่ไหมสัตว์
เคลียร์แล้วในบ้าน ไม่เราจะยึดไหมล่ะ
ต้องยึดแล้วต้องยึดแล้วกดอ่ะมันต้องยึดแล้วกดมันต้องยึดแล้วมันต้องยึดแล้วแต่กูจะทำอย่างนี้มาถ้าเข้าบ้านเรื่อยๆมันต้องยึดแล้วแหละ
ใช่มันต้องเข้ามันต้องยึดแล้วแหละ
แจ็ค
เดี๋ยวผมไปไล่ให้เข้าบ้านนะครับ
ต้องยึดแล้วต้องยึดแล้วต้องยึดแล้ว
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านเนี่ยไอ้เหี้ย
โกหกทำไมผมไม่โกหกอยู่ดาดฟ้าข้างบนอ่ะ
มันอยู่ดาดฟ้าตำรวจมันอยู่ดาดฟ้าข้างบน
เอาไปเลย
ยังมีเคสที่บ้าน
ยังมีเคสที่บ้านอยู่
ไม่รู้มันซ่อนตรงไหนอะหายดี
ไอ้หัวแดงมึงตัวบั๊กว่ะเขาใหม่ดิ
เอาเกาะกัน โอ้กูยืนนานจัดไอ้เหี้ยตะกี้เนี่ยไอ้แจ๊ค
ซิง
เป็นเหี้ยอะไร
ซิง
โดนขี้เหรอ
ไม่โดนเอ้ยโดนอนิเมะ
ยืนนานจัดอ่ะแข็งอย่างหินนะไอ้สัตว์
ซิง ตึงอันตราย เอ้า ก็ดุ
เชี่ยแม่งโคตรเยอะเลยตอนแรกกูคิดว่าแม่งเข้าเราไอ้สัตว์
ฆาตกรอ่ะลูกฆาตกรอ่ะเมื่อกี้เย้
ทำไมวะ
ฆาตกรอ่ะ
จริงจริงวะเย็นนี่โลมาแม็ก
<laughs>
ก็ไม่ตึงเท่าไหร่หรอก
เดียวเลยอ่ะ
แต่เรียกโดบแม็กได้นะจริงๆอ่ะ
ยาเขียวหรือยัน
หกอันหกอัน ไปทำก่อน
เล่นได้เรื่อยๆไอ้เหี้ย
ตอนไหนก่อนเลยเรา
เรื่อยๆอ่ะ
มึงไปไหนมึงจะไปไหน
เรื่อยๆเรื่อยๆแจ็คนะ
ซิง
อยากได้ซับจุงกดเลยครับ กดแล้ว เฮียบัฟมาหน่อยดิแจ็คไอสัตว์ ตำรวจยังตีอยู่ปะ
ก็ยังบ้านอยู่เลย
อยู่บ้านเคสหนึ่งอะ ตำรวจมีบ้านอยู่
ยังไม่อยู่เลยยังไม่อยู่เลยยังไม่อยู่เลย
แทงตำรวจตายเนี่ยเห็นไหมตำรวจให้อภัยมันอ่ะโดนมันเหลี่ยมใส่เห็นไหมโดนเลยเห็นปะยิงให้แล้วตำรวจยิงให้เดี๋ยวทุบเลย ยิงให้ทุบไป
เอาให้หมดเลย
เนี่ยเอาให้หมดเลยเห็นปะ
แล้วห่อกลับโรงพยาบาลให้หมด
เออ แจ็คลงดิ
เอารถหลบก่อนไหมคะหมอ
เอาให้หมดนี่อีกตัวนึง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 วิ่งอยู่เนี่ย เออยิงมันนั่นแหละทุบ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 ครับทุบทุบเออปักปัก ปักปัก อีกที่ตัวนึงตัวนึงสวยสวยสวย
ขึ้นรถไหมอลินขึ้นรถมา
โอเคเอาจากบ้านได้
ยังไม่โดนครับด้วยครับผมตอมอไป
มาช่วยบอลหน่อยช่วยบอลบ้านเอง ลุงอย่าใช้อาวุธลุง
ครับผมครับครับครับ
ดูสิช่วยข้างบน ยิงคนเฝ้าบ้านดีครับ
อันนี้บ้าน
ทุบดิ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 ผมว่าทุบดิ
เออแล้วเพื่อนจะเออแล้วเพื่อน
เพื่อนเจอแล้วเพื่อนอยู่ในบ้านครับอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำ
เพื่อนโดนอุ้มนานละเพื่อนโดนอุ้มนานละ เอ้าก็ไม่ได้กลัว นะผมหาเพื่อนผมครับ ได้ถืออาวุธนะ
ทุบเลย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 
หมอในศพหนึ่งเนี่ยลงรถเนี่ย
ทุบดิทุบดิยังไม่ตาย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 ต้องทุบอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอีกอยู่ในบ้านอีกอยู่ในบ้านอีก ล็อกบ้านไปมันล็อกบ้านแล้วมันล็อกบ้านแล้วเพื่อนโดนเพื่อนโดนข้างบนตำรวจโดนข้างบนตำรวจโดนข้างบนเร็วระเบิด
วางนะผมวางนะผมวางนะวางวางแล้ววาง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 
วางระเบิดกระลาดให้อยู่นะ
ดูอยู่
หมอขึ้นมาชั้นสองไง
ไม่ได้
ลุงรถบอ
ระเบิดนะครับ ผมเปิด wallhack แล้วผมเห็นหมดแล้วตอนเนี้ยผมเปิด wallhack ผมอยู่ใต้ ปีนขึ้นมาแล้วผม wallhack เมื่อกี้
แจ็คไปเร็วแจ็คแจ็คไปเร็ว
เปิด wallhack เมื่อกี้ผมเห็นหมดเลยอ่ะเปิดโปร
เฮ้ยบอกใครที่ไม่ได้ไล่เพื่อนนะพี่ดักมันด้านโรงพยาบาลไปไล่เก็บไปไล่เก็บ รถแม่งอ่ะ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง